ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม หลังจากที่เราหายไปเป็นปี ฮีโร่ที่จะเล่นวันนี้ขอนำเสนอเป็นเอลสุนะครับ ใน rank Con 70 กว่าดาว ส่วนไอเทมก็ตามที่ผมแปะรูปไว้เลย ต้นเกมผมก็จะเน้นต่อตัว mage ทางเลนกลางก่อนนะ แต่ยิงไม่โดน <laughs> ผมก็ต้องกลับเลนของผม ไม่โดน เอลสุเป็นตัวที่ยิงช้านะ แต่ว่าถ้ามันได้ยิงอ่ะ ที่ไม่ใช่ซูมนะ มันจะยิงแรงอยู่ครับ ผมลองดูแล้ว ผมเลยเน้นออกของตีไว โอ้โห แม่งต่อดีเหลือเกิน นี่ไง ต้นเกมเราทำอะไรมากไม่ได้ เราก็ต้องเน้นฟาร์มหาของมาก่อนครับผม จังหวะที่เพื่อนบวกที่ผมไม่เข้าไปอ่ะ เพราะว่าตัวผมมันเข้าแล้วมันออกยาก ไม่โดนว่ะ เราทำอะไรไม่ได้เราก็กลับมาฟาร์มต่อ ต่อดีเหลือเกิน ซูมยกหลอก ซูมยกหลอก โอ้โห โดนคลิปเต็มๆ กลางเหมือนมีสงคราม เราปล่อยเพื่อนอ้างว้างได้ไง เอาปะล่ามาดิ นี่ไง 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 เจ็บนะ เจ็บนะ ถ้าไม่ถอยอะและไล่สุดจังวะเพื่อน มันกลับเลนแล้ว มันจะกลับเลนแล้ว ซูมรอ เดี๋ยวซูมรอ ซูมรอ โป้ง โอ้โห ดอกเป็นพัน เจ็บนะ <laughs> มีหน้าเข้าหลัง มีหน้าเข้าหลัง อันตีหนีมาก่อน อันตีหนีมาก่อน โอ้โห เด้งแล้ว เด้งอีก มาดิ มาดิ นี่ไง โอ้โห เด้งสองยก ฟิกหลบ ฟิกหลบ มาดิ มาดิ เอามาดิ นี่ไง สวย สวย ได้ปะ ได้ปะ แตก แตก แครี่อยู่คนเดียวเว้ย โป้ง โอ้โห ดอกเป็นพัน มา มา อีกโป้ง ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด เอาดิ โป้งไหมสามโป้ง โอ้ย ร้อง <laughs> ดอใจเย็น ดอเพื่อน ใจเย็น โอ้อยู่คนเดียว เฮ้ย ดอเข้า ดอเข้า ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ตาย ตาย เอาได้ปะ เอาได้ปะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ กลางสามนะ กลางสาม ทำอะไรไม่ได้ ซูมรอให้ ซูมรอให้ นี่ไง ทำ damage ให้อยู่เพื่อน ได้ปะ ได้ปะ อีกโป้ง อีกโป้ง โอ้โห แม่งบินหนีว่ะ แม่งบินหนี ตาม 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 ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย ทาชิ ทาชิ สวยเพื่อน สวย ยีน่าจะตายแล้ว ยีน่าจะตายแล้ว เอาดิ เอาดิ เอาหน่อย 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 โอ้โห ตาย ตาย กูตาย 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 โอ้โห ยิงไม่ได้ เฮ้ย เพื่อนยีน่า เออ สวย นั่นแหละ ไล่ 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 ดอ ดอ ได้ดอเปล่า ได้ดอเปล่า ใจเย็นมีนะใจเย็นใจเย็นนี่ไงนี่ไงยิงไปก่อนยิงธรรมดาไปก่อน ซูมรอแล้วโป้งโหไม่โดนว่ะไม่โดน ได้ปะได้ปะ เฮ้ยล่างสามล่างสามนะล่างสาม อีกโป้ง ตายเจ็บเจ็บเอาอีกโป้งเปล่าโป้งโอ้โหไม่โดน วางแท็บแก้เขินไปก่อนนี่ไงอย่านะอย่าเข้ามาแก้นะ เฮ้ยมันจะมาแก้มันจะมาแก้เอาเปล่าเอาเปล่าโหกลัวเหมือนกันนี่หว่า
Enemy ultimate.
โอ้โหโดนยับเลยเว้ย สวยต่อไปก่อนต่อไปก่อนนี่ไงเฮ้ยว้าวว้าวซาต้ามาซาต้ามาถอยอันตีหลบฟิกโยกฟิกโยก แลดเออสวยนี่ไงโป้งหายหายหายมาดิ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  ทาชิทาชิสวยไล่ไปไล่ไป ช็อตนี้ผมไม่กลับนะเนี่ยเพราะว่าผมได้ไอเทมดูดเลือดแล้วเนี่ยทำ damage ให้เพื่อนไปก่อน นะดูดนิดดูดหน่อยก็ดีจะได้ไม่ต้องกลับบ้านเลือดก็เด้งขึ้นเรื่อยๆทำเลนไว้ทำเลนไว้โหบนยับว่ะบนยับออกเปล่าหายาโป้ง ว้าวว้าวต้องได้ป้อมแล้วแหละเพื่อนต้องได้ป้อมแล้วแหละ สวย เลนบนเราป้อมได้นะฝั่งเขาไม่มีคนมากันป้อม ไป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  เฮ้ยเฮ้ยยีหน้ามายิ้มหน้ามาเอาดิเอาดิเออสวยนี่ไงแตกไปดีครับได้ป้อมเป็นของแถมด้วย สวยโหล่างยับล่างยับน่าจะเสียล่างแล้วว่ะนะขอทำกลางได้ไหม ทำกลางไว้ ป้อมนึงเดี๋ยวเอาแถมให้ป้อมนึง
Your tower has been destroyed.
หายาจะแก้แท็บว่ะเฮ้ยมีน่าใจเย็นใจเย็น สวยทาชินี่ไงมีหน้าเจ็บนะเจ็บนะ เดี๋ยววางแท็บไว้ให้ เนี่ยไม่มีอะไรเราก็ฟาร์มไปก่อนให้ดอมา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 โอ้โหฟิกหลอกไปก่อนดออยู่บูเว้ย โป้งเจ็บเจ็บ ไปยีน่ายีน่ายีน่าโหอันติหายไปก่อน ทำ damage ให้เนี่ยต่อให้แล้ว ซูมล้อซูมล้อโอ้โหมันไม่แตกว่ะ damage ยังไม่ถึง dark มันมีสงครามปล่อยเพื่อนอ้างว้างได้ไงไปเพื่อนรวมพลรวมพล ซูมล้อแล้วซูมล้อแล้วเฮ้ยซาต้ามาซาต้ามาโอ้มีหน้ามีหน้าล็อกกูมีหน้าล็อกกู ulti หายไปก่อน นี่ไงต่อทำ damage ดอป่ะดอมาดิมาดิมาดิเออโป้งเอ้ยหายสวยสวยนี่ไงยีน่าของแถม
Onslaught.
ได้ dark แล้วรวม เอากลางเอากลางเอากลางคลิปเข้าคลิปเข้า เจ็บนะดอเจ็บนะอีกเม็ดไหมอีกเม็ดไหมมีหน้าไปมีหน้า เฮ้ยล่างล่างนาคอสนาคอสลึกไปเพื่อนลึกไป ซาต้าบินแล้ว ทำ damage เฮ้ยเข้าไปเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยยิงธรรมดาไปก่อน โอ้โห ได้วะเนี่ย วางแถบไว้ให้แล้วไปขึ้นกลางขึ้นกลาง ซูมล้อไม่ก่อน โอ้โหไม่โดนว่ะ ได้ป้อมกลางได้ป้อมกลาง เฮ้ยมีหน้ามีหน้ามีหน้าเลือดน้อยมีหน้าเลือดน้อยมีหน้าเลือดน้อยเฮ้ยมันเข้ามันเข้ามันเข้าฟิกออกก่อนฟิกออกนะ สวยสวยสวยยีหน้ามายีหน้ามายีหน้ามาโอ้โหตายปล่อยมังกรทันก็ดีวะ
Shut down.
หายามาหายามานี่ไงเจ็บนะเจ็บนะตอดไปดินี่ไงหายไปดิมีหน้ามีหน้ากับยีหน้าอยู่กลางดอด้วยดอด้วยดอด้วยปิดได้ปะปิดได้ปะ เฮ้ยมาว่ะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ซูมรอแล้วซูมรอนี่ไงเจ็บไปดิครับเฮ้ยดอมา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 โป้งหูเจ็บเจ็บเจ็บดอดอสวยสวย ไล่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  ขึ้นบ้านนะมันหายสองตัว โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะล่างล่างล่าง คลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้า เอาป้อมหน่อยเอาป้อมหน่อย
Destroyed a tower.
โหมันมากันด้วยมันมากันจะแตกทันป่าวะเฮ้ยซาต้าซาต้าจะบินโอ้โหมีโลกไปเองอติออกมาก่อนนี่ไงนี่ไงเอาไปสักเม็ดเอาไปสักเม็ดมีใครอีกไหมนี่ไงโดนใครไม่รู้โดนใครไม่รู้ เฮ้ยกลางคลิปเข้ากลางคลิปเข้า ซูมรอแล้ว โป้งโอ้โหเจ็บนะฮายาฮายา ตอดไปก่อนโหยิงธรรมดาก็แรงเว้ยเฮ้ยซาต้ามาซาต้ามาซาต้ามาโอ้โหฟิกออก สวยสวย ซูมหาแล้วซูมหาเป้าหมายโหไม่โดนไม่โดน ดูเดือดเว้ยดูเดือดเว้ย โหล่างคลิปเอ้ยสวยสวยสวยนะคอสกลางเข้ากลางเข้ากลางเข้าเอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม ได้แล้วได้แล้วสวยสวยเนี่ยยิงธรรมดายิงธรรมดาไปก่อน <laughs> สวยสวยแตกเอ้ยมันไม่แตกวะ โอ้ยีน่ายีน่าอย่าแหลมไอ้น้องนี่ไงนี่ไงสวย มีหน้ามาดิมีหน้า <laughs> เฮ้ยรถถังรถถังรถถังอีกคันนึงนาคอสเอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมแตก
Enemy double kill.
คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมได้กลับมาทำคลิปและลงคลิปเรื่อยๆ โหได้ MVP พร้อมเหรียญแครี่วะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย